ค่ะสำหรับการโฮมรูมวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องพูดไม่เยอะเท่าไหร่นะเป็นเรื่องที่ หลังจากการเรียนมา1สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของเด็กๆกันก่อนเนาะ แป๊บนึงนะลูก ค่ะเรื่องของเด็กๆเห็นหน้าจอชัดเจนอยู่ใช่ไหมลูก เห็นชัดอยู่ไหม
ค่ะ
โอเคอ่ะเรื่องที่จะขอความร่วมมือเด็กๆก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเดิมๆนะคะเรื่องเดิมๆแต่ว่าเรามาย้ำกันบ่อยๆเพราะว่าบางทีเด็กๆอาจจะเผลอลืมไปในบางเรื่องนะเรื่องแรกก็คือการเข้าเรียนซูมให้ตรงเวลานะคะนะพยายามเข้าเรียนให้ตรงเวลาหรือว่าถ้าใครสะดวกเข้ามารอ คุณครูหรือรอ teacher ก่อนสัก 5-10 นาทีก่อนก็ได้นะคะเพราะบางทีเผื่อมีอะไรติดขัดเราจะได้แก้ไขได้ทันนะคะพยายามเข้าเรียนซูมให้ตรงเวลาแล้วก็รักษากติกาการเข้าเรียนซูมนะ ครูนะลูก นะคะ ข้อแรกเลยการเปิดกล้องนะคะแล้วก็การตั้งกล้องสัปดาห์ที่ผ่านมา5วันที่เรียนกันมาคุณครูสังเกตเห็นว่าเด็กๆรักษากติกาข้อนี้ได้ค่อนข้างดีในเกือบทุกคนต้องใช้คำว่าเกือบทุกคนแต่ก็ยังมีบางคนที่ เวลา เรียนไปสักพักหนึ่งปิดกล้องอีกแล้วคุณครูก็ไม่แน่ใจว่าหนูปิดกล้องไปทำอะไรนะคะทำไมคุณครูต้องย้ำเรื่องการเปิดกล้องตลอดเพราะว่าคุณครูจะดูหนูตลอดเลยว่าหนูเรียนทันไหมหนูไปไหนหรือว่าหนูเข้าใจ teacher ไหมเพราะบางที teacher เรียกถามหรือคุณครูประจำวิชาเรียกถามบางทีเด็กไม่ได้ยินอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าหนูเปิดกล้องครูกาก็จะได้เห็นว่าปฏิกิริยาของหนูคือหนูไม่ได้ยินที่ teacher เรียกนะครูกาก็จะได้ช่วยเหลืออีกทีหนึ่งทักไปหา teacher หรือทักไปหาคุณครูประจำวิชาแบบนี้ค่ะแต่ถ้าหนูปิดกล้องปุ๊บคุณครูไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนูหรือหนูไปทำอะไรหรือหนูเดินไปไหนนะคะดังนั้นคุณครูขอความร่วมมือตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะพูดกันบ่อยเลยในเกือบทุกชั่วโมงว่าเปิดกล้องนะคะแล้วก็ เทอม2เนี่ยคุณครูสังเกตว่ามีเด็กบางคน เปิดกล้องก็จริงแต่ว่าตั้งกล้องให้เห็นแต่เพดานหรือฝาผนังนะคะนะหรือไม่ก็ไปนั่งหลบๆอยู่ ข้างๆมุมกล้องข้างๆข้างๆเครื่องอะค่ะคุณครูไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สำหรับบางคนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการเรียนอะลูกอย่างเช่นปุ่มของกล้องของหนูอาจจะอยู่ในมุมที่มองไม่เห็นหน้าจริงๆอันนี้ครูการรับทราบครูกาเข้าใจเพราะว่าผู้ปกครองแจ้งมาเป็น บางคนมาเหมือนกันแต่สำหรับบางคนที่ตัวเครื่องมือไม่ได้เป็นอะไรเลยกล้องเป็นปกติดีทุกอย่างแต่หนูปรับตัวกล้องเองให้ขึ้นไปที่เพดานหรือตัวหนูเองนั่งหลบไปข้างๆเนี่ยคุณครูต้องขอความร่วมมือนิดนึงว่า ตั้งกล้องเปิดกล้องแล้วนั่งให้ตรงกล้องด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณครูก็ไม่สามารถเห็นหนูได้เหมือนกัน คือหนูเปิดจริงแต่คุณครูก็มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าหนูไปนั่งอยู่ข้างๆกล้องคุณครูก็ไม่รู้ว่าหนูเรียนทันหรือไม่ทันนะ ดังนั้นคุณครูทราบว่าคนที่คุณครูพูดถึงอยู่ณขณะเนี้ยน่าจะรู้ตัวเองว่าคุณครูพูดถึง ขอให้สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ปรับวิธีการตั้งกล้องนะคะ แล้วก็นั่งให้ถูกต้องด้วยนะ ต่อไป 1.2 การเปิดปิดไมค์นะคะ อันนี้ ทุกคนทำได้ดี พอพูดปุ๊บก็ปิดปั๊บนะคะ แต่ก็ยังมีบางคนอีกแหละ ที่ยังเผลอลืมนะคะ เผลอลืมปิดนะ พอเผลอลืมปิดปุ๊บ บางทีหนูนั่งร้องเพลง นั่งฮัมเพลงนะคะ หรือว่าเสียงรอบๆข้างหนูนะคะ เข้ามาอย่างเงี้ย ก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงคุณครูหรือเสียง teacher นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆเสียสมาธิไปด้วย ดังนั้นในเรื่องของการเรียนออนไลน์อะลูกเราต้องรับผิดชอบตัวเองนิดนึงนะคะ ต้องคอยดูว่าเราอะเปิดปิดไมค์หรือเปล่านะคะนะดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะตอบคำถามเราเปิด หรือว่าต้องการจะขออนุญาตหรือพูดอะไรกับ teacher หรือคุณครูเราเปิด แต่พอเราพูดเสร็จปุ๊บเราปิดทันทีทำโดยอัตโนมัติ ซึ่งหลายๆคนจริงๆห้อง5เราเนี่ยเกือบทุกคนแหละที่ทำได้ดีแล้ว แต่ว่ายังมีบางคน ต้องขอย้ำว่ายังมีบางคนที่ยังลืมอยู่นะคะต่อไปข้อ 1.3 การตอบคำถาม การตอบคำถาม ถ้า teacher หรือคุณครูบอกว่าตอบทุกคนพร้อมกันช่วยกันตอบอันเนี้ยโอเคหนูเปิดไมค์แล้วช่วยกันตอบได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ teacher เขาให้ถามเขาถามเป็นทีละคนนะลูก ให้ตอบทีละคนหรือคุณครูเขาให้ตอบทีละคนนะลูก หนูต้องให้เกียรติเพื่อนด้วยนะคะ ก็คือเราจะไม่ไปแย่งตอบแทนเพื่อน คือบางทีเด็กๆอาจจะแบบว่ารู้แหละว่าข้อนี้มันตอบอะไร เราอยากตอบ แต่หนูต้องดูด้วยว่า teacher เรียกถามเราหรือยัง ถ้า teacher เรียกถามทีละคน หนูลองให้เพื่อนได้ตอบก่อนนะ ไม่ไปตอบแทรกระหว่างที่เพื่อนเขายังไม่ได้ตอบแบบนี้ลูก เพราะบางทีเพื่อนเขา กำลังคิดอยู่ เขายังไม่ได้ตอบออกมา แต่เขาอยากตอบ แต่พอหนูไป แทรกตอบของเขาแทนแบบเนี้ย แล้ว teacher ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร teacher ก็เข้าใจว่าเป็นเพื่อนตอบ ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนคนที่ถูกถามอาจจะไม่ได้ตอบนะคะ เพราะว่าเวลา teacher หรือคุณครูสอนนะลูก หน้าจอของเด็กๆจะไม่ได้ขึ้นทั้งหมด ดังนั้น ต้องคอยเลื่อนดูว่าใครเป็นเสียงใครแบบเนี้ย ถ้าหนูไปแทรก คำตอบของเพื่อนที่ teacher กำลังถามเพื่อนอยู่อะ เพื่อนเขาก็จะเสียใจ เพราะว่าเขาไม่ได้ตอบด้วยตัวเองแบบนี้ ดังนั้น พยายามฟังว่า teacher เรียกชื่อเราหรือยัง ถ้ายังไม่ได้เรียกรอก่อน ถึงหนูจะตอบได้ หนูก็เก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะ ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ teacher หรือคุณครูเรียกให้ตอบทุกคนเนี่ย โอเค อันนั้นเปิดไมค์ตอบพร้อมกันได้เลยนะอันนี้คุณครูฝากไว้หน่อยนะคะ ต่อไปเรื่องของการออกจากห้องซูม เมื่อวานมีกรณีของเด็กๆบางคนออกจากห้องซูมไปก่อนนะในวิชาของ Teacher Mania นะคะ ซึ่ง Teacher Mania ยังไม่ได้ bye bye เลยลูก แต่เพื่อนๆบางคนบอก bye bye แล้วพูด bye bye พร้อมๆกันจน Teacher พูดว่ายังไม่ได้ให้ออก เด็กๆก็เลยไม่ได้ยินเสียง teacher บางคนก็เลยเผลอกดออกจากห้องซูมไปด้วย ซึ่งมันยังไม่หมดเวลานะคะ เมื่อวาน teacher เขาให้ หนูทำใบงานเสร็จแล้วเขามีเพลงจะให้หนูฟังนะ แต่ว่าคุณครูเห็นว่าเด็กๆ บางคนบอก bye bye แล้ว teacher พยายามที่จะบอกแล้วว่ายังไม่ bye bye แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียง teacher เลย แล้วก็ออกไปแล้ว ดังนั้นคุณครูจะบอกว่าเวลาออกจากห้องซูมมาลูกหนูต้องรอออกเมื่อเสร็จจบชั่วโมงแล้วนะคะ teacher หรือคุณครูจะเป็นคนบอกว่าโอเค หมดเวลาแล้วนะ เราจะออกจากห้องซูมแล้วนะ แบบนี้นะคะนะอย่าเพิ่งออกไปก่อน เพราะบางทีถ้าหนูออกไปก่อนปุ๊บหนูก็จะพลาดกิจกรรมบางอย่างที่ teacher หรือคุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ เมื่อวานมีหลายคนที่ออกไปก่อนเลยนะอ่ะต่อไป 1.5 การสอบถามเรื่องต่างๆ ระหว่างเรียน อันนี้จากที่คุณครูสังเกตที่เรียนมา1สัปดาห์นะคะ ส่วนใหญ่เด็กจะถามเวลาทำงาน ก็คือบางทีคุณครูอธิบายแล้ว teacher อธิบายแล้ว แต่คุณครูไม่แน่ใจว่ามันเป็นด้วยเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เสียงของคุณครูหรือ teacher ไปหาแต่ละคนไม่พร้อมกันหรือเปล่า ก็เลยเกิดปัญหาว่าบางที teacher อธิบายแล้วว่าทำหน้าไหนทำอย่างไร หรือคุณครูอธิบายแล้วว่าทำยังไงหน้านี้ทำหน้านี้นะทำงานแบบนี้นะ แต่ก็ยังมีเด็กถามขึ้นมาระหว่างที่กำลังทำว่าทำหน้าไหนทำตรงไหนทำยังไงแบบนี้ค่ะ ถามซ้ำในคำถามเดิมๆนะคะ คนที่1ถามคนที่2ถามคนที่3ถามคุณครูก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เสียงของคุณครูไปไม่ถึงเด็กๆ หรือว่าเป็นที่เด็กๆไม่ได้ตั้งใจฟังที่คุณครูหรือ teacher บอก ดังนั้นคุณครูก็ฝากนิดนึงลูกเราพยายามตั้งใจฟังก่อนว่าคุณครูหรือ teacher บอกเราว่าให้ทำงานหน้าไหน หรือว่าให้ทำงานตรงไหนทำแบบไหนนะคะ ลองฟังก่อนนะ แต่ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจจริงๆ โอเค อันเนี้ยถามได้นะคะอ่ะแต่ต้องฟังแบบตั้งใจจริงๆก่อนนะ ไม่ใช่แบบเราไม่ได้ตั้งใจฟังเลย เดินไปเดินมาไปไหนก็ไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจฟังเลย หรือว่านั่งอยู่ที่หน้าจอแหละ แต่ไม่ได้ตั้งใจมองหน้าจอเลย ใจลอยไปไหนต่อไหน แล้วก็พอ teacher อธิบายหรือคุณครูอธิบาย เพื่อนก็ทำไปจนจะเสร็จอยู่แล้ว เพิ่งจะมาเอ้าทำตรงไหนแล้วก็มาถามแบบนี้นะคะ ดังนั้นมันก็จะทำให้เราล่าช้าในการทำงานด้วยนะ คุณครูฝากไว้นิดนึง ต่อไปการเข้าห้องซูมเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วเข้าห้องซูมให้ ก่อนเวลาเรียนหรือว่าให้ตรงเวลานะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีควรเข้าไปก่อนสัก 5-10 นาทีนะ แต่ส่วนใหญ่ครูก็เห็นเด็กๆเข้ามากันเร็วมากอยู่แล้วนะคะ หลายคนเข้ามาเร็วมากเพราะว่าหนูเข้ามาแล้วหนูจะได้เข้ามาเล่นกับเพื่อนใช่ไหมคุยกับเพื่อนใช่ไหมคะ หลายๆคนนะ แต่ว่า คุณครูมีเรื่องอยากขอว่าที่หนูเข้ามาลูกบางคนอ่ะเข้ามาก่อนเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงบางทีนะ แล้วหนูก็มานั่งรอเพื่อนเฉยๆครูก็เลยอยาก กำลังจะคิดว่าถ้าหนูเอาเวลาตรงนั้นน่ะหนูเข้าเครื่องทิ้งไว้ก็จริงแต่หนูเอาเวลาตรงนั้นไปทานอาหารให้เรียบร้อยไปทำงานค้างที่เรายังไม่เสร็จแบบเนี้ยดีกว่านะคะไม่เปิดไม่เข้ามาแล้วมานั่งรอเพื่อจะคุยหรือเล่นกับเพื่อนเฉยๆอะค่ะเราพยายามใช้เวลาตรงเนี้ยให้มันเป็นประโยชน์นะคะเพราะว่าเห็นหลายคนที่เข้ามาก่อนเวลาก็จริงแต่ว่าหนูเข้ามานั่งรอเฉยๆนะซึ่งบางทีหนูมีงานคุณครูสังเกตช่วงพักเที่ยงเนี้ยหนูมีงานแต่หนูไม่รู้ว่าหนูเสร็จหรือยังแล้วหนูก็เข้ามานั่งรอเล่นหรือรอคุยกับเพื่อนเฉยๆนะคะงั้นครูกาฝากนิดนึงนะแต่ถ้าหนูทำงานทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วหนูจะเข้ามาเล่นเนี่ยครูกาไม่ได้ว่าอะไรเลยอันนี้นะคะแต่ว่าถ้าเสร็จแล้วนะถ้างานเสร็จแล้วแต่ถ้ายังไม่เสร็จเนี่ยครูกาอยากให้หนูเอาเวลาตรงนั้นอะไปนั่งทำงานแต่ละวิชาที่ยังไม่เสร็จก่อนหรือว่าไปพักผ่อนทำอย่างอื่นก่อนนะคะไป ดื่มน้ำไปทานอาหารอะไรให้เรียบร้อยก่อนแบบนี้นะคะนะในเรื่องของการเข้าห้องซูมนะต่อไป วันนี้จะมีเรื่องคุยกับเด็กๆประมาณเนี้ยลูกเป็นเรื่องของการเข้าซูมนะคะ วิชาที่เป็นการเรียนซูมนะคะเด็กๆพยายามทำงานให้เสร็จในขณะเรียนนะก็คือคุณครูเขาจะสอนแล้วก็พยายามทำพร้อมกันให้เสร็จในขณะเรียนนอกจากจะมีเป็นบางวิชาที่คุณครูเขาอาจจะให้ทำเพิ่มเติมเป็นการบ้านแบบเนี้ยแต่ก็น้อยมากส่วนใหญ่วิชาส่วนใหญ่คุณครูเขาจะให้ทำให้เสร็จในขณะเรียนเลยดังนั้นถ้าเด็กๆเข้าซูมเนี่ยงานเด็กๆต้องเสร็จแน่นอนนะคะจะไม่มีงานค้างแน่นอนเพราะว่าเราทำไปพร้อมกับคุณครูหรือ teacher เลยนอกจากเราไม่ได้ตั้งใจเรียนจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำอันนี้ลูกเราก็จะเป็นงานค้างนะคะต่อไปวิชาที่เป็นคลิปวิดีโอนะคะก็อย่างที่คุณครูบอกไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปถึงท้ายคลิปนะคะเพราะว่าในแต่ละวิชาเนี่ยคุณครูก็จะพยายามอธิบายแล้วก็อาจถ้ามีทำแบบฝึกหัดเนี่ยคุณครูเขาก็จะพาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันด้วยในคลิปนะดังนั้นเด็กๆพยายามดูให้จบนะคะไม่ใช่แบบดูช่วงแรกๆปุ๊บแล้วก็เลื่อนปุ่มไปให้มันจบไปเลยแบบนี้ไม่เอานะคะดังนั้นพยายามตั้งใจดูฟังคุณครูเขาอธิบายดีๆนะคะต่อไปข้อที่5ส่งงานให้ครบถ้วนซึ่งจากสัปดาห์5วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณครูเช็คงานของเด็กๆแล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่น่ารักมากนะส่งงานได้ครบถ้วนแล้วก็ส่งได้ตรงกลุ่มตามวิชาดีมากเลยนะคะ อันนี้ข้อขอชมเชยเด็กๆที่มีความตั้งใจนะคะแล้วก็มีความพยายามนะลูกนะต่อไปนอกจากส่งงานครบถ้วนแล้วมีเวลาว่างพยายามอ่านหนังสือทบทวนนะไม่ต้องอ่านเยอะหรอกอ่านแค่วันละหน้าสองหน้าในแต่ละวิชาหนูเลือกเอาว่าวันนี้หนูจะอ่านวิชาอะไรวันต่อไปหนูจะอ่านวิชาอะไรแบบนี้ลูกนะคะเพราะว่า อ่านสะสมไว้เรื่อยๆนะเพราะอย่างที่คุณครูบอกว่าภาคเรียนที่2แต่ละวิชาเนื้อหามันยากขึ้นนะคะเพราะว่าเราเตรียมตัวที่จะเป็นพี่ป.3 แล้วไงเราก็ต้องเรียนยากขึ้นแล้วดังนั้นหนูพยายามอ่านทบทวนเพื่อสะสมไปทุกวันทุกวันเราจะได้ไม่เป็นหนักในวันใกล้สอบเพราะว่าถ้าวันสอบหนูไปรออ่านทีเดียวทุกวิชาทุกตั้งแต่บทที่เรียนตั้งแต่เทอมสมมติว่าเทอม2ออกตั้งแต่บทที่5ถึงบทที่10แบบนี้นะหนูไปอ่านทีเดียววันสอบแบบเนี้ยมันก็หนักเกินไปนะคะในแต่ละวิชาดังนั้นก็พยายามอ่านสะสมไปเรื่อยๆนั่นเองต่อไปใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ตรงนี้คุณครูอยากให้หนูใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการที่อาจจะไปทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบไม่ว่าจะเป็น วาดภาพระบายสีอ่านนิทานหรือว่าเล่นดนตรีถ้าใครชอบเล่นดนตรีมีเครื่องดนตรีที่บ้านอะไรแบบนี้หนูก็เล่นดนตรีหรือว่าไปออกกำลังกายเบาๆขี่จักรยานหน้าบ้านอะไรแบบนี้บ้างนะลูกนะ ก็คือไม่อยากให้หนูมาอยู่กับหน้าจอด้วยการพักจากการเรียนแล้วมาเล่นเกมอย่างเดียวอะลูกนะคะเพราะว่าที่คุณครูเป็นห่วงคือเรียนออนไลน์หนูก็อยู่หน้าจอค่อนข้างที่จะนานอยู่แล้วสายตาหนูก็อยู่ที่จอนานอยู่แล้วมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรสายตาเราก็ใช้งานเยอะมากอยู่แล้วดังนั้นถ้าเวลาพักเนี่ย ก็อยากให้หนูไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะคะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านก็ได้นะคะช่วยเลี้ยงน้องถ้าใครมีน้องช่วยเลี้ยงน้องหรือว่าอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรเอานิทานมาอ่านเพื่อผ่อนคลายก็ได้นะคะประมาณนี้หรือว่าอาจจะไปดูการ์ตูนสักแป๊บนึงไม่ต้องดูเยอะไม่ต้องดูนานนะคะแล้วก็ออกกำลังกายบ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าพยายามอย่าเน้นไปที่การเล่นเกมอย่างเดียวเพราะว่าพอเล่นเกมปุ๊บตาเราก็ต้องยิ่งเพ่งที่จออีกเหมือนเดิมนะดังนั้นใครที่ตอนนี้เล่นเกมค่อนข้างเยอะอะลูกคุณครูฝากนิดนึงนะลดชั่วโมงการเล่นเกมลงนะคะลดลงนิดนึงเพราะว่าเล่นเกมเยอะจนเกินไปเนี่ย มันมีแต่ข้อเสียนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพสายตาเราเรื่องของสมาธิเรานะคะดังนั้นคุณครูฝากนิดนึงนะเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หนูเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะออกกำลังกายขี่จักรยานตีแบดอะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยนะคะแต่ว่า ถ้าใครบอกว่าหนูอยากเล่นเกมเล่นได้ไหมคุณครูไม่ได้ห้ามแต่ขอให้วันหนึ่งอะ กำหนดเวลานิดนึงว่าเราเล่นแค่1ชั่วโมงพอหรือ2ชั่วโมงพอหรืออาจจะแบบยกไปเล่นวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็เสาร์สัก1ชั่วโมงอาทิตย์สัก1ชั่วโมงแบบนี้ลูกแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบต่อเนื่องทุกครั้งที่ว่างแบบนี้คุณครูค่อนข้างเป็นห่วงในเรื่องของการเล่นเกมของเด็กๆนะคะต่อไปข้อที่8ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะก็คืออย่างที่คุณครูบอกแหละ ออกกำลังกายเนาะอยู่บ้านเราไปไหนไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเราก็ออกกำลังกายเบาๆหน้าบ้านเราได้ขี่จักรยานเล่นหน้าบ้านเราได้วิ่งเหยาะๆหน้าบ้านเราได้นะคะหรือว่าใครมีเชือกกระโดดเชือกหน้าบ้านเราได้หรือว่า ทำอะไรได้อีกตีแบดหน้าบ้านเราก็ได้นะคะ ดื่มนมนะคะดื่มนมโดยเฉพาะนมจืดนะเน้นนมจืดเพราะถ้าหนูไปดื่มนมช็อกโกแลตนมสตรอเบอรี่มันก็จะมีน้ำตาลเยอะมันก็ทำให้เราอ้วนอีกใช่ไหมคะต่อไปรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่พยายามทานผักผลไม้นะเพราะในผักผลไม้มีวิตามินเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ถ้าจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านจริงๆอย่าลืมสวมหน้ากากนะคะล้างมือบ่อยๆนะลูกนะนะคะอันนี้ที่คุณครูฝากไว้แล้วก็ข้อ9ก็คือต่อเนื่องมาจากข้อ8และขอโทษลูกต่อเนื่องมาจากข้อ7นะคะที่ว่าไม่เล่นเกมมากจนเกินไปอันนี้ฝากนิดนึงนะเพราะว่าคุณครูรับทราบข้อมูลมาจากผู้ปกครองหลายๆท่านว่าเด็กๆเนี่ย พอว่างปุ๊บหนูเล่นเกมเลยนะคะคุณครูก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงหนูเหมือนกันนะคะอ่ะต่อไปเรื่องของเด็กๆน่าจะหมดแล้วอันนี้จะเป็นเรื่องของผู้ปกครองถ้า เด็กๆคนใดมีผู้ปกครองนั่งอยู่ด้วยนะคะอันนี้ฝาก ถึงผู้ปกครองนะคะเรื่องของ ที่จะแจ้งผู้ปกครองเรื่องแรกคือเรื่องของผลการเรียนภาคเรียนที่1คุณครูส่งให้ทางไลน์ส่วนตัวแล้วนะคะเด็กๆทุกคนได้รับแล้วเนาะเพราะว่าคุณครูกาส่งให้ทางคุณพ่อคุณแม่ทางไลน์ส่วนตัวแล้วนะคะซึ่งคะแนนในภาคเรียนที่1นะคะจะเป็น50คะแนนนะ50คะแนนยังไม่มีตัดเกรดในภาคเรียนที่1นะคะเพราะว่าต้องเอาไปรวมกับภาคเรียนที่2อีก50คะแนนเป็น100คะแนนถึงจะตัดเป็นเกรดออกมาได้ว่าแต่ละวิชาหนูได้เกรดอะไรนะคะและเกรดเฉลี่ยทั้งหมดหนูได้เท่าไหร่ดังนั้นเทอม1จะเป็นแค่คะแนน50คะแนนที่มาจากคะแนนเก็บ35คะแนนคะแนนเก็บหนูมาจากไหนล่ะคะแนนเก็บของเด็กๆมาจากการส่งงานนะคะการส่งงานตัวชิ้นงานนะคะการส่งงานเนี่ยคุณครูก็จะดูว่าหนูส่งมาครบถ้วนไหมในแต่ละวิชานะซึ่งเทอมที่แล้วคุณครูก็ที่คุณครูอัปเดตการส่งงานทุกครั้งเนี่ยเพื่อให้ทางหนูและทางผู้ปกครองทราบว่าวิชาไหนที่เราขาดไปบ้างนะคะการส่งงานก็จะดูจากตรงนี้ว่าส่งครบถ้วนไหมต่อไปดูเรื่องชิ้นงานงานที่หนูส่งมาคุณภาพงานเป็นอย่างไรตั้งใจทำไหมเรียบร้อยไหมนะคะหรือว่าที่เป็นชิ้นงานประดิษฐ์เนี่ยดูจากความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ค่ะนะคะเราก็จะดูภาพรวมนะความรับผิดชอบอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ส่งงานแหละต่อเนื่องมาจากเรื่องของการส่งงานแล้วก็การเข้าเรียนการตั้งใจเรียนบางคนบอกว่าหนูไม่สะดวกเข้าเรียนซูมคุณครูจะดูอย่างไรล่ะคุณครูก็ดูจากการเรียนย้อนหลังที่หนูเรียนจากคลิปวิดีโอและส่งงานย้อนหลังมาแบบนี้นะคะความตั้งใจเรียนอันนี้ก็สังเกตภาพรวมนะคะไม่ว่าจะเป็นจากการดูคลิปหรือการเข้าเรียนในซูมนั่นเองนะแล้วก็การสอบเก็บคะแนนระหว่างเรียนที่สอบผ่าน Google Form ทั้งหลายแต่ละวิชานั่นเองนะอ่ะต่อไปคะแนนอีก15คะแนนมาจากไหนมาจากคะแนนสอบปลายภาคนะคะเห็นไหมเด็กๆลองสังเกตดูนะคะแนนเก็บมากกว่าคะแนนสอบปลายภาคอีกนะดังนั้นถ้าเราอยากได้คะแนนเกรดดีๆเนี่ยเราพยายามทำคะแนนเก็บตรงเนี้ยให้ได้ดีๆนะคะคะแนนเก็บมาจากหนูโดยตรงเลยนะคะก็คือส่งงานให้ครบนะคะตั้งใจเรียนทำงานให้เรียบร้อยนะคะนะพยายาม ทำให้ดีๆคะแนนของเราก็จะสูงนั่นเองแล้วก็ตอนสอบปลายภาคก็ตั้งใจอีกรอบหนึ่งให้คะแนนเราตั้งใจทำข้อสอบดีๆคะแนนเราก็จะดีนะลูกนะอ่ะต่อไปเรื่องที่2ที่จะแจ้งผู้ปกครองคือเรื่องของการรับอาหารเสริมนมของเดือนพฤศจิกายนนะคะและอุปกรณ์การเรียนของภาคเรียนที่2จะรับประมาณวันเสาร์ที่13นี้นะคะเดี๋ยวอย่างไรมีประกาศของโรงเรียนแจ้งมาครูก๊าจะส่งประกาศของโรงเรียนให้อีกครั้งหนึ่งนะแต่อันเนี้ยครูก๊าเท่าที่ทราบข้อมูลมาคือเขาจะนัดรับประมาณวันที่13พฤศจิกายนนะคะแล้วก็วันนั้นคุณครูก็จะให้บัตรประกันอุบัติเหตุไปด้วยบัตรประกันอุบัติเหตุซึ่งคุณครูกาส่งให้กับผู้ปกครองทางไลน์ส่วนตัวไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้เป็นไฟล์เป็นภาพนะคะแต่ว่าอันนี้จะให้เป็นบัตรตัวจริงไว้เลยนะคะ ก็เรื่องที่จะฝากผู้ปกครองก็จะมีเพิ่มเติมอีกในทำนี้แป๊บนึงนะคะ การเปิดเรียนออนไซต์นะคะอย่างที่เด็กๆทุกคนหลายหลายคนเลยอยากมาโรงเรียนคุณครูก็อยากไปสอนที่โรงเรียนแล้วอันนี้ต้องรอดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะแล้วก็เรื่องที่จะฝากผู้ปกครองอีกนะคะก็คือฝากติดตามและเน้นย้ำนักเรียนในการเข้าเรียนและการส่งงานนะคะพยายามเน้นย้ำซึ่งตอนนี้ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านอย่างมากเลยทุกท่านหลายท่านเลยนะคะส่งมาได้ครบถ้วนมากและพยายามติดตามน้องๆติดตามเด็กๆได้ดีมากซึ่งคุณครูกาต้องขอขอบคุณนะคะเพราะว่าผู้ปกครองก็ต้องทำงานแล้วยังมาแบ่งเวลาในการช่วยสอนช่วยติดตามงานให้อีกอันนี้ครูกาต้องขอบคุณจริงๆค่ะนะคะต่อไปข้อที่6ฝากเฝ้าระวังเรื่องการเล่นเกมนะคะพยายามกำหนดเวลาการเล่นเกมของเด็กๆไม่ควรเล่นมากจนเกินไปอันนี้ฝากเด็กๆไปแล้วเมื่อกี้แต่ว่าฝากถึงผู้ปกครองด้วยว่าพยายามกำหนดเวลาเขาเลยพยายามสร้างเป็นตารางให้เขาก็ได้ว่าหนูเล่นได้แค่นี้นะคะเราอาจจะต้องเข้มงวดกับเขานิดนึงเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาจะเล่นเยอะจนเกินไปแล้วเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ว่าพอเราเล่นปุ๊บเขาก็จะแบบอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงไปเรื่อยๆแบบนี้ดังนั้นเราพยายามที่จะกำหนดเวลาให้เขาไปเลยนะคะเขาจะได้ฝึกวินัยของเขาตรงนี้ไปด้วยว่าเขาต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างนะไม่ใช่มาเล่นแต่เกมอย่างเดียวนะคะอ่ะต่อไปข้อที่7คือ อันนี้ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะกดเข้าร่วมกิจกรรมการเข้าเรียนในแต่ละวันนะคะแล้วก็ส่งภาพขณะเรียนของนักเรียนซึ่งตอนนี้ผู้ปกครอง หลายๆท่านทำให้คุณครูกาอยู่แล้วอันนี้ขอบคุณมากจริงๆค่ะสำหรับวันนี้คุณครูมีเรื่องที่จะแจ้งเด็กๆกับผู้ปกครองเพียงเท่านี้ไม่ทราบว่ามีผู้ปกครองท่านใดหรือเด็กๆคนใด อยากสอบถามเรื่องอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีไหมคะมีใครเขียนหน้าจออยู่ตอนนี้ลูก เขียนเต็มเลยใครเขียนอยู่จ๊ะ มีไหมคะเดี๋ยวคุณครูขอ
เส้นแดงอ่ะ ไม่ได้เขียน
ใช่เส้นแดงเขียนอยู่ข้างๆอ่ะถ้าเขียนอยู่แปลว่าหนูไม่ได้ตั้งใจฟังใช่ไหมเราก็ต้องกลับไปถึงเรื่องของอันนี้ใช่ไหมเรื่องของการเข้าซูมใช่ไหมว่าเราตั้งใจไหมใช่ไหมลูกนะคะอ่ะ มีไหมคะมีผู้ปกครองท่านใดอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีไหมเอ่ย ไม่มีเลยเหรอคะ <laughs> เด็กๆมีจะถามอะไรไหมลูก มีไหม
ไม่มีครับ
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 ไม่มีครับ เลยเข้าใจหมดเลยใช่ไหม โอเค งั้นก็เดี๋ยวคุณครูก๊าจะส่งลิงก์วิดีโอให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เผื่อครูก๊าพูดเร็วไปหรืออะไรไปก็จะได้มาฟังในวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีข้อคำถามอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตปิดการโฮมรูมเพียงเท่านี้เพราะว่าเด็กๆและผู้ปกครองจะได้ไปพักแล้วก็ได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต stop share แป๊บนึง โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้สำหรับการเข้าโฮมรูมนะคะ แล้วก็ขอบคุณไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก๊าขอลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะคุณครูขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ค่ะลูก
คุณครูกะ
ครับ